รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เออเธอ เขาไปหัดดูดวงมาลองเบิงบ่
ไปหาดูดวงมา
อืม
ไปหาได้จักมื้อแล้ว
สอง
ปาเด้อ2 เดือนเลยบ่
สองมือ
ทั้งมื้อ
อืม
มันแม่นบ่ล่ะเด้อ
แม่น ลองเบิงโลดนะ
เอ้า เอาว่าลองมึงก็ได้บ่เสียหาย
เออแต่เธออยากรู้เรื่องหยังอะ
เอาเรื่องการเงินก็ได้
มา เจ๊ เธอไปขี่มาอันบ่ ขี่ก็บ่ล้างมือดีๆเนาะสู
ขอโทษพอดีท้องเสีย เอาดีๆเด้อ
ป๊าดเธอ ช่วงเนี่ย ดวงเธอโคตรดีเลยเด้นี่ เรื่องเงินเนี่ยนะ ดาวเสาร์อ่ะ มันสิโคจรตัดผ่านดาวศุกร์ มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนโตเลยเด้นี่
เออ แม่นอีหลีบ่เด้อ
แม่นอีหลี เขาเตรียมโตเอิ้นซ้อแล้วเด้นี่ แต่ว่า เรื่องความฮักเนี่ย มันก็สิติดๆขัดๆแหน่จักหน่อย เป็นบ่ค่อยชัดเจนปานใด ก็ค่อยๆฟังกันไปเอาเด้อ
มันหมายความว่าจั่งใด
เขาก็บอกบ่ได้ดอกเธอ เขาบอกได้ส่ำนี้ล่ะ
บ่น่าถามเด้บ่น่าเบิ่งนำเลย หลงเสีย
เอ้า เขาเว้าอีหลีบ่เชื่อท่าเบิ่ง
เอ้า พากันมาทำหยังอยู่นี่
มาตูมาแต่ไสคือได้มาพี่
ก็ออกมาย่างเล่นซื่อๆนี่ล่ะ อยู่บ้านก็บ่มีหยังทำ เบื่อเบื่อ ว่าแต่ทำอะไรกันอยู่นี่ เขานั่งนำได้บ่
โอ้ ฉันนั่นกำลังเบิ่งดวงให้หวานเย็นอยู่
หยังก่อนนะ คือไปเว้าคือมาตูมเขา
โอ้ sorry ลืมตัว โอ้อัน <laughs> ลืมตัว
มามามานั่ง
ตะกี้ว่าดูดวง ดูให้เขานำแหน่ ช่วงเนี้ยรู้สึกบ่ค่อยดีเลย
มา อยากรู้เรื่องใดก็ถามมาเลย ช่วงนี้มีคนมาจีบบ่
คนมาจีบ บ่มีดอก คือว่าจั่งซั้นล่ะ
เอ้า ก็เนี่ยเดะถ้าเบิ่งอยู่เนี่ย มันมีคนมักเธออยู่เดะแต่บ่กล้าเข้าหาเธอซื่อๆเขาย้านอายเธอ
ไอ้ร้อยน่ะติ
แม่น
ธรรมดาล่ะเนาะ อ้ายเราก็มีน้องสาวอยู่คนเดียว
อืม เออ แต่ว่าดวงอ้ายเธอเนี่ยบ่ค่อยดีปานใดเดะ
เป็นหยังอะ
น่าสิราหูเข้า ดำปื๊ดเลย
คุ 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 คุณหวานเย็นครับ สีทุยซื้อลาบมาฝาก กินให้อร่อยนะครับ สีทุยไปก่อน พอดีมีนัดกับบัง
โอเคจ้ากลับดีๆเด้อ
อสึกยอสึกยอสึกย
น่ารักจังวะ โอ้ ได้ลาบอีหลีวะเธอ
เสื้อเขาไปบัดเนี่ย เออ
แฟนหวานเย็นบ่
จ้า
ราหูอม มันสิซวยปานนั้นติวะ
อิหยังอะ เบิ่งดวงอยู่ติ
แม่น รู้สึกว่า ดวงบ่ค่อยดีเลย ช่วงนี้เฮ็ดหยังก็ติดขัดไปเบิดแหม
ลองเบิ่งให้เรานำแหน่
ได้ๆไสล่ะราศีหยัง
กรกฎมั้ง เอาเรื่องความรักเด้อ เรื่องอื่นบ่เอา
โอเค เกณฑ์ความรักของคนเกิดราศีกรกฎ มีคนมาแอบชอบ อาจจะเป็นคนรู้จักของคนใกล้ตัวเรา แต่ว่า เป็นความรักแบบหลบๆซ่อนๆ บอกใครไม่ได้
โอ๊ย จักอิหยังบุ เชื่อบ่ได้ดอก มาเล่นเกมนำเรานี่มา ไร้สาระ เบิ่งดวงอิหยัง
มันต้องจังซี่มันต้องจังซี่
ถึงใจขนาด ตามมึงตามมึง
พอแล้ว
อันนี้มึงย่านเราซะบ่
พอแล้ว
สาเหล่าซื่อเป็นย่านหยัง พาด คือได้ใส่นาฬิกาวะ
ก็ธรรมดาล่ะครับบาง คนหน้าตาดี ก็ต้องแต่งตัวดี ให้มันคือหน้าตาเนี่ยครับบาง บางรู้จักบ่ นาฬิกานี่ทำมาจากอิหยัง
ทำมาจากอีหยังวะ
สายนี่นะเฮ็ดมาจากหนังอีแขแม่น้ำนาย
ป๊าด ปานนั้นเลยติเพื่อน
แล้วยังบ่จบเท่านี้ ตัวเลื่อนนี่ เฮ็ดมาจาก อุกกาบาตดาวหางเลยเด้เพื่อน
ปาดวันนั้นพุ่นติ เอ้ยโอ้คือล่ำเถอะวะ เฮ็ดจังได๋สิได้ใส่วะโอ้งามงามงาม โอ้งาม
มันบ่สู้กับอ้ายข่อยดอก
เกือบบ้านมึงมันเป็นหยัง
ข่อยบ่อยากเว้า
เขาตั้งก็บ่ต้องเว้า
โอ้ยเว้าแน่นิดนึงแขวเว้าไป
กูเห็นว่าหมู่สูเป็นหมู่ซื่อดอก กูเลยสิบอกให้ฟัง กูเว้าแล้วอย่าไปเว้าให้ไผฟังเด้อ
เออเว้ามาโลด มันมีอีหยังล้ำเดี๋ยวนี้
นี่ ถ้าหมู่สูมองด้วยตาเปล่าอะ มันสิเป็นเสือกธรรมดาเว้ย แต่ความเป็นจริงมันบ่แม่น
เสือกลามคุ้ยเด้นี่
มันก็แค่เสือกธรรมดา
บ่แม่น มึงอยากรู้บ่ว่ามันเป็นหยัง
เป็นหยัง
นี่ มันคือขนแกะ ที่อาศัยอยู่ภูเขายามาไต มันยังบ่แม่นจุดพีค ความพิเศษของมันน่ะมึงฮู้ว่ามันอยู่ตรงใด มันต้องเป็นแกะหนุ่มอายุบ่เกิน3 ปี นี่
แกะหนุ่ม
โอ้คือล่ำแต่วะ
อย่าปากเด้ออีหลีเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับรู้แค่เฮาสี่คนเท่านั้น
แสดงว่าบ่เป็นเสือกธรรมดาตัวนี้ ปาดปาดปาด
ปาด สุดยอดอีหลีว่ะ
โอ้ มันนี่ยกอยู่
แก้ว
อันฮัลโหลครับอันอบต.บ่นี่ครับ ผมว่าสิเอื้อนรถโยกไหมมาโยกแก้วเหล้าให้หมู่ผมนี่นะครับมันบ่โยกจักเทื่อไหม เว้าอยู่หั่นล่ะบ่โยกจักเทื่อได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็ใจเย็นแน่ครับบาง เหล้ามันก็ตั้งอยู่นี่ล่ะมันบ่แล่นหนีไปไสดอก
โอ้มันก็บ่แล่นอยู่มันก็บ่โยกจักเทื่อเว้ยมีแต่คำเว้าเว้ย
อุ้ย โอ้ โบกเดียว เครื่องในห้อนวาบวาบเลยวะ
โบกน้อยๆซ้ำนี่มึงก็ยังฮ้อนท้องว่าแบบศักยภาพมึงก็ต่ำเลยวะ
กระจอกเนาะ
เบิ่งกูนี่ ภาษาเรา
โอ้ น้ำบ่เพื่อน
สารคามน้ำไม่ต้องไอ้น้องวางไว้ที่เดิมเลย ดูไว้ ดู แต่มึงไม่ต้องทำตามนะไอ้หนูมึงยังเด็กอยู่
โอ้ สุดยอด
การกินเรามันต้องกินจังซี่มันจังสิเถิง
สู้ไอ้ข่อยบ่ได้ดอกเรื่องเรานะ แก้วแก้วมา
เบิ่งแก้วกู
เนี่ย
เหล้าขาว บ่มันเค็งธรรมดาเด้นี่ซูเปอร์เค็งไงนี่ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้เป็นวิทยาทาน วิธีกินเขากินแบบนี้
พี่หาแม่ พี่กินได้สันวะ
แม่ง นี่กินจะเป็นน้ำเปล่าเลยนะมึงเนาะ
อู้หวานเจี๊ยบ
เปลืองเรากูสิพาย เปลืองโพด
เป็นได เฮ้ยตุน
โอ้กินเปลืองโพด
โอ้เบิดเลย
ข้ากินเหล้าเปลืองชิบหายเงินก็บ่ออกเนาะเว้ยเฮ็ดขี้ไล่โพดก็สิโอ้
ไปซื้อมาใหม่เลยมึงอ่ะ
ตอนนี้กูก็ออกแล้ว15 บาทเบิดตนเบิดโตแล้ว
โอ
ก็ยัง้ใครกูบักกันนี้อยู่บักกันนี้บ่ออกจักบาท
บ่มีเงินเนาะ
เดี๋ยวกูเบิ่งเงินเหรียญก่อน นี่บ่ กูเครียดคักเด้อสู
พี่ทุยขอโทษ
กูบ่ให้อภัยมึงได้บ่นี่ พูดดอก
ว่าแม่นมันสิค่อยค่อย
ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด ใส่กูมาหาปลายามเที่ยงมึงเป็นบ้าบ่มันมายามใดที่รักเขาอยากกินปลา กินปลาส้นตีนกูนี่ บ้อน บ้อนแต่บ่กินเบ็ดกู มึงเอาจั่งใด หรือมึงสิกินตีนกู ฮะ
มันเว้ากับไผบักอันนี้
กูก็สูนแท้ มึงสิกินบ่กิน
มึงเว้ากับไผ
มึงบ่มึนบ่ตากูเว้ากับปลาอยู่นี่
บักอีบ้าได้นี่เมียใส่ลายสมองตื้อมึงเป็นหลอนแล้วมึงอะ
กูศูนย์กูศูนย์มึงรู้บ่
ไปซูนให้เขาอีหยังบักนี่
ใส่แตะกูเนาะ
เอ้าเขาก็ใส่แล้วมึงผัวเขาไหม
แม่นมากกับย่ากู
เอ้า
ย่ากูมาซิดเบ็ดนี่
เขาก็อยากเนาะบักห่ามึง
อยากก็ไม่อยากยามเที่ยงเอ้าบักคุ้ยนี่ข้างหลังมีก็ว่ายังมาแมงบ่ข้างหน้า
มันคือหงุดหงิดแท้บักนี่แหม
เอาลงกูยังบ่ดีอยู่เด้อ สิกินก็กินแล้วมึงก็ได้กินตีนกู
ไปเว้าแห้งมันก็บ่ตอดจักเทื่อแล้วเบ็ดนะ
มันสิตอดหน้ามึงหันจักหน่อยนี่ กินสิกินก็กิน
กูคืออยากมีความฮักแท้วะ
มากูขี่กูนี่
คันกูมีความฮักนะกูว่าท้องฟ้ามันก็สิสดใสเป็นสีชมพู
สีแหล่ๆนั่น
ท้องเขาท้องนาสีเขียวก็สิเป็นสีชมพูเบิด
สีตีนกูนี่
ปลาอยู่ในสานี่ก็สิมักกัน
มักส้นตีนกูนี่
หงุดหงิดไปไสโดด
ไปหน้ามึงหั่น
คันกูมีเมียนะกูว่าแบบชีวิตคือสิดีขึ้นเนาะ
ดีส้นตีนอีหยังมึงเศร้าเว้าดูมันดีหยัง
เอ้าก็ชีวิตคู่ไงแบบมันสิได้พยุงกันไงแบบ
โอ้ย แม่งพยูนหั่น
เอ้า ชีวิตแบบมันก็สิได้ดีขึ้นไงแบบช่วยกันทำมาหากินไง
โอ้ยหาส้นตีนหยังนอนแต่อยู่บ้านใส่กูมาหาปลาเนี่ยอยากกินหมูกระทะที่รักไปปีนมาข้อไอ้เนี่ยปีนส้นตีนกูนี่
ก็ดีตัวเขาชวนไปกินหมูกระทะเขาสิจ่ายให้ตัว
ใจหูขี่กูเงินกูนี่
มันก็จ่ายเนี่ยล่ะเขาโดนๆไปก็ได้หารกันนี่ก่อนล่ะ
หาหูขี่กูนี่บ่มีจักบาทกูบอกเลยกูหาเงินมามื้อละ400ให้กู20บาทให้ส้นตีนนัง20บาท
เป็นตะคือบ่ล่ะนี่ปลามึงนี่
มึงบ่มื่นบ่ตามันบ่กินมึงก็เห็นอยู่ตัว
มึงใส่เหงื่อไป
มึงมื่นบ่ล่ะตาหรือมึงสิใส่กับกู
มึงคือนักเลงแท้
ห่วย กูบ่ได้นักเลงกูได้เบิดกับปลากูก็ตีกูบอกเลยดีจังได
เก่งกับปลา
ดีจังไดหรือมึงสิเอาหนีแกตีนกู กูซีดเบ็ดอยู่
บักห่านี่
มึงหนี
นักเลงเว้ย
มึงหนีเด้อ
เก่งกับป่าซากับผู้เฒ่าไว้บักนี่
กินก็กิน
คันว่าเป็นหมู่กูตีแล้วเด้อ
บ่ต้องกินบ่ต้องแดก ต้องแดกกูบอกเลย
ไปไสบ่นี่
ไปใช้เรื่องของกู
เอ้า
มึงหนีแกตีนกู
กูหมู่มึงได้บักนี่ไหม
อ้ายบ่ไหวแล้ว
อดเอาก่อนเน้อ
เฮ้ย
หวานเย็นกับไอ้สีทุยตัวนั้น
แต่กูก็ฮู้เด้ว่าเขามีใจให้กู เพราะว่ากูมันหล่อเกินอะนะ หน้าตากูมันเกินเลเวลอันดับ
มึงเซาโม้ดูมึงเซาโม้มึงฟ้าวเฮ็ดดู
หน้าตากูมันอันดับหนึ่งแหมในหมู่บ้านแหม
ผีแคสเปอร์ and แฮร์รี่พอตเตอร์
คัตเตอร์ฟัตเตอร์แม่งหยังดอกนี่มึงฟ้าวไปจุดนี่
เออ กูก็ว่าคือมึงล่ะ เสียเวลาบักห่านี่จักพากูเฮ็ด
เบิ่งของกูนี่